เอาเลย กินเร็ว กิน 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 กินอีก กินอีก เร็วๆ ข้าวเจ้ามาแล้ว ข้าวเจ้ามาแล้ว เขาจะมาแย่งมึงกิน รีบกิน รีบกิน กิน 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 เร็วๆ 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 โอ้ย นาทีทอง นาทีทอง นาทีเดียวเท่านั้น นาทีเดียวเท่านั้น ข้าวเจ้ากำลังมา เร็วๆ เร็วๆ รีบกิน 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 นี่ข้าวผสมตับ ข้าวผสมตับ ข้าวผสมตับ นาทีทอง นาทีเดียวเท่านั้น ข้าวผสมตับ เร็ว รีบกิน ก่อนเขาจะเข้ามา เขาจะเข้ามาแล้ว ข้าวเจ้ามาแล้ว ข้าวเจ้ามาแล้ว เร็ว รีบกิน รีบกิน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เร็วๆ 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 เร่ง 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 เขาจะมาแย่งกิน พี่ก็หลับแล้ว แม่ก็หลับแล้ว เหลือหนูตัวเดียวลูก หนูต้องกิน นาทีนี้ นาทีทอง นาทีเดียวเท่านั้น หนูต้องรีบกิน กินให้หมด เร็วๆ เร็วๆ ข้าวเจ้าจะมาแล้ว ข้าวเจ้ามาแล้วลูก เร็ว ฮึบ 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 เร็วๆ เร็วๆ ฮึบ ฮึบ อันนี้ตับ อันนี้ตับ ตับอยู่ฝั่งนี้ ตับอยู่ฝั่งนี้ เร็วๆ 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 นาทีทอง นาทีเดียวเท่านั้น ใครที่ได้ยินเสียงนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว หันมา หันมากินฝั่งนี้ อุ๊ย เขาจะเดินเข้ามาแล้วลูก เขาจะเดินเข้ามา มากินให้หมด กินให้หมด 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 มันนาทีทอง นาทีเดียวเท่านั้น นาทีนี้เป็นของเหนียว ข้าวกำลังมาเป็นของเหนียว หนูรีบกินลูก กิน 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 นาทีทองเร็วๆ อีสากตื่น อีสากจะตื่น นาทีทอง นาทีเดียวเท่านั้น